วันนี้เราจะพาทุกคนมาเที่ยวที่ประตูน้ำกันค่ะทุกคน คือจะบอกก่อนว่าร้านที่ประตูน้ำอ่ะเขามีเยอะมากๆเลยทุกคนแบบมีหลายแนวมากๆ ราคาส่งเนี่ยเริ่มต้นอยู่แค่ตัวละไม่ถึงร้อยบาท คือถูกมาก
On we'll go. Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest.
สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nopchic Official นะคะ วันนี้นพจะพาทุกคนมาเที่ยวที่ประตูน้ำกันค่ะทุกคน คือนพอาจจะมาอัปเดตแฟชั่นในประตูน้ำให้ดูนะคะ ว่าแฟชั่นปี สองพันยี่สิบ เนี่ยเขามีอะไรกันบ้าง ราคายังถูกลงเหมือนเดิมหรือเปล่า ตอนนี้นะคะ เราอยู่กันที่เพชรบุรีซอยยี่สิบเอ็ด นะคะทุกคน ก็เราไปดูกันว่าเสื้อผ้ามีอะไรกันบ้าง ทุกคนคะที่เราผ่านมาเมื่อกี้มันยังเป็นต้นซอยอยู่นะ ราคาก็จะประมาณนึง แต่เดี๋ยวนกว่าจะพาทุกคนไปที่ราคาถูกกว่านี้อีก เขาเรียกว่าโซนมุมแดงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าราคามันจะถูกกว่าขนาดไหน แบบ หวานหวาน โอ้รองเท้า ดูรองเท้าสิ ตอนนี้เราถึงโซนมุมแดงกันแล้วค่ะทุกคน เสื้อผ้าเยอะมาก และเสื้อผ้าก็ราคาถูกกว่าข้างนอกเยอะ วันนี้เรามากับเพื่อนด้วย วันนี้เพื่อนตั้งแต่จะมาซื้อสักกี่ล้านตัวดีคะ
กะว่าจะซื้อสักห้าหกตัวค่ะ
อะไรนะห้าหกตัว
เออ
ห้าหกตัวซื้อทำไม มาถึงนี่ซื้อทำไม เราไปดูกันดีกว่านะคะว่ามีอะไรบ้าง
โอ้
ทุกคนอันนี้เป็นเซตเลยมีเสื้อมีกางเกงแล้วก็มีหมวกเป็นสีดูดิ น่ารักมากต้องถามเขาก่อนว่าเท่าไหร่ ทุกคนส่งสามตัวคลาสสีสองร้อยห้าสิบแต่ถ้าตัวเดียวสามร้อยห้าสิบคุ้มมาก คุ้มมาก ดิ ร้านนี้ถูกมากค่ะทุกคนส่งตัวละแปดสิบห้าบาทโดนไปแล้วสามตัวสามสีเอาไปเลยสามสีใส่ไม่ใส่ไม่รู้ซื้อไปก่อน อันนี้ตัวละเท่าไหร่คะ ราคาส่งสองเจ็ดสิบกี่ตัวคะ สองตัวต่อแบบ น่ารักดีนะ อันนี้น่ารักเป็นแบบเดรสเหมือนที่นกใส่มาวันนี้เลยแบวมากดูสิ ตอนนี้เกาหลีมากน่ารักมากดูดิ ส่งสองตัวตัวสองเก้าคือแบบ ถูกกว่าใน ไอ จีเยอะมาก ดูดิ เก๋ๆปะ มาได้นะคะอยู่ในโซนแดงเหมือนกันทุกคนเราซื้อของกันเสร็จแล้วได้ของมาเยอะมาก ดูดิ เดี๋ยวนบจะไป unpack ที่บ้านให้ดูนะคะว่าวันนี้นบได้อะไรมาบ้างแล้วก็ทั้งหมดราคาเท่าไหร่บ้างก็เราไปเจอกันที่บ้านเลย ถึงบ้านแล้วค่ะทุกคนแล้วนกก็เปลี่ยนชุดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือชุดที่ซื้อมาจากประตูน้ำนั่นเอง ทุกคนอาจจะเห็นว่าโนบาตัดคลิปมามันดูสั้นใช่ไหมแต่ความเป็นจริงอ่ะคือนบเดินมาหลายชั่วโมงมากทุกคนแล้วก็แบบเมื่อยขามาก คือจะบอกก่อนว่าร้านที่ประตูน้ำอ่ะเขามีเยอะมากๆเลยทุกคนแบบมีหลายแนวมากๆ คือทุกคนลองไปเลือกดูกันได้เลยว่าแบบชอบแต่งตัวแนวไหนนะคะ ราคาเริ่มต้นเนี่ยที่นบไปดูมาจากร้านที่นบถามเองอะนะคะ ราคาส่งเนี่ยเริ่มต้นอยู่แค่ตัวละไม่ถึงร้อยบาท คือถูกมาก แล้วก็แพงสุดที่นบไปถามมาไม่เกินสามร้อยบาททุกคนคือส่งต่อตัวนะ ค่าส่งน่าจะแบบ สองสาม ตัวส่งอะไรเงี้ยแล้วแต่ร้านนะคะ ซึ่งนบรู้สึกว่าถ้าใครเนี่ยที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยน่าจะชอบประตูน้ำเป็นที่แน่นอนอยู่แล้ว แต่สำหรับใครที่อยากจะซื้อเสื้อผ้าราคาถูกเนี่ยก็นัดเพื่อนชวนเพื่อนที่ไซส์ใกล้ๆเราอะนะไปดูก็ได้ทุกคนคือส่งสามตัวส่งสองตัวเงี้ยคือถูกมากจริงๆอ่ะคุ้มค่ามากกับการไปเดินมาเมื่อยขาวันนี้นะคะ ซึ่งประตูน้ำนะคะเขาจะเปิดทั้งหมดสองเวลานะคะทุกคนจะมีประตูน้ำตีห้าก็คือเขาเริ่มเปิดตั้งแต่ตีห้าจนถึงประมาณเก้าโมงเช้าค่ะทุกคน ซึ่งประตูน้ำตอนเช้าเนี่ยราคาก็จะถูกลงมาอีกนะคะ คือถูกคือพ่อค้าแม่ค้าควรไปอะแต่สำหรับใครที่แบบไม่ชอบตื่นเช้าอะไรอย่างเงี้ยก็เขาจะมีตลาดอีกนะคะ เป็นตลาดเวลาปกติก็คือตั้งแต่ประมาณแปดโมงจนถึงสามโมงนะคะ ราคาเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึง คือเอาจริงๆสำหรับใครที่ไม่สะดวกไปตอนเช้านบมองว่าไปช่วงเวลาปกติอะค่ะ ราคาก็ยังรับได้อยู่นะ ซึ่งที่นบได้มาเนี่ยอาจจะไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะทุกคน เพราะว่าจริงๆอะนบก็ไม่ได้ไปประตูน้ำมานานมากแล้ว แล้วทีเนี้ยรอบเนี้ยก็เลยคิดว่าเออเดี๋ยวเราอะจะลองกลับไปดูก่อนละกันว่าแฟชั่นช่วงเนี้ยเป็นยังไงราคาเขาขายกันเท่าไหร่เงี้ยนะคะ นบก็เลยเลือกซื้อเฉพาะแบบเออเสื้อผ้าที่จะใส่ได้จริงๆอะไรเงี้ยเอามาก่อนก็เพื่อเป็นการรอช้านะคะ เราไป unpack กันดีกว่าค่ะ และนี่ก็คือชุดที่นบใส่อยู่นะทุกคน จะบอกว่าร้านเนี้ยถูกมาก เขาส่งสามตัวนะคะ ตัวละแปดสิบห้าบาทบ้าหรือเปล่า เขาว่าเป็นเสื้อผ้าไหมพรมทุกคนแบบน่ารักมาก นบก็เลยแบบเอาจริงนะไม่รู้จะใส่ไปไหน สอยมาก่อนเลยจ้ะแม่สามตัวสามสีไปเลย คือผ้าเขาอ่ะเป็นผ้าแบบไหมพรมนะคะทุกคน เป็นเหมือนเสื้อครอปนะ มานึงแต่มันก็ไม่ได้แบบสั้นขนาดนั้น คือทุกคนสามารถใส่กางเกงเอวสูงมันก็จะปิดขอบเอวได้พอดี แล้วคือผ้าเขาอ่ะไม่ได้แบบกะโหลกกะลานะจ๊ะ คือแบบผ้าเขาเป็นแบบไหมพรมโอเคเลยอ่ะ นบรู้สึกแบบตัวละแปดสิบห้าแม่ต้องซื้อแล้วป่ะยังไม่หมดสำหรับร้านนี้ค่ะทุกคน นบได้กางเกงนี่มาด้วย คืออันเนี้ยเป็นกางเกงแบบใส่ไปเดินทะเลเอยไปแบบว่า ใส่แบบว่าเรียกว่าไงอะ ทูพีซ แล้วก็แบบใส่อันเนี้ยคลุมข้างล่างคือแบบทุกคนจากร้านเดียวกันส่งตัวละแปดสิบห้าบาทบ้าหรือเปล่ากางเกงแปดสิบห้าบาทคือด้วยความที่นบอะค่ะซื้อเสื้อเขามาสามตัวแล้วใช่ไหมเขาก็เลยให้กางเกงอะนบส่งแค่สองตัวเท่านั้นเองนบก็เลยซื้อกับเพื่อนมาคนละตัวนะคะซึ่งแบบเป็นผ้าแบบพลิ้วๆผ้าแบบเหมือนจะมันๆนิดนึงอะไรเงี้ยทุกคนคือดีอะอันเนี้ยก็คือคุ้มค่ามากกางเกงแปดสิบห้าบาท สำหรับตัวถัดไปที่นบซื้อมานะคะทุกคนจะบอกว่าร้านเนี้ยเกาหลีมากคือแบบแนวผ้าของเขาอะแนวชุดเขาคือแบบมันจะแตกต่างจากร้านอื่นนะคะแต่จะบอกก่อนว่าราคาก็แพงกว่าร้านอื่นนิดนึงคือราคาส่งเขาอะค่ะเริ่มต้นที่ประมาณหลักร้อยหรือสองร้อยขึ้นไปนะแต่คือนบมองว่าเนื้อผ้าเขาอะกับ cutting เขาอะมันคุ้มค่ามากอะดูตัวนี้ ทุกคนตัวนี้คือแบบเป็นแบบว่าตัวยาวแบบยาวมากๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วคือผ้าเขาอะหนามากเขามีแบบซับในข้างในทั้งตัวนะคะคือแบบอันเนี้ยน่ารักมากคืออันนี้คือแบรนด์ของ So Sweet นะคะนบเดินเดินไปแล้วนบก็แบบเออเจอร้านนี้แบบ cutting เขาดูน่ารักดีอะไรอย่างเงี้ยก็เลยลองไปดูดูดีแบบน่ารักมากตัวนี้นะคะส่งสองตัวอยู่ที่ตัวละสองร้อยเก้าสิบบาทนะคะแต่เป็นกระโปรงยาวถึงเข่าอะคือแบบคุ้มค่านะ ยังไม่หมดจ้ะสำหรับร้านนี้นบได้ตัวนี้มาด้วยงานเก่าจ้ะแม่ดูดิ คือเขาเป็นแบบเป็นแบบว่าชุดอย่างเงี้ยแล้วตรงเนี้ยเขาก็จะเป็นจำๆนะทุกคน เนี่ยเขาก็จะเป็นแบบจำๆแล้วเขาก็จะมีเชือกให้ผูกอะไรอย่างเงี้ยแบบดึงสายขึ้นมาสั้นได้ตามชอบจะแซบเบอร์ไหนก็ได้จ้ะตัวนี้นะคะส่งสองตัวเหมือนกันตัวละสองร้อยหกสิบบาทคือแบบเอ้ยเอาจริงๆนะถูกกว่าในพวกที่ขายตามออนไลน์เยอะเลยอะนบก็เลยแบบ มาจ้ะซื้อจ้ะ ตัวที่สามนะคะที่ได้มา อันนี้คือแบบจะใส่ออกงานใส่ไปเที่ยวใส่ไปทำงานได้หมด น่ารักปะ คือแบบเอ้ยแบบเป็นแบบทรงแบบน่ารักมาก แล้วสีเขาเป็นแบบชมพูแบบ สีมันจะไม่ได้สดเท่าในกล้องนะทุกคน แต่คือแบบสวยมากแบบดูดี cutting ดีมาก ข้างในอ่ะก็มีซับในเหมือนกันนะคะ นี่เป็นซับในทั้งตัวเลย ซึ่งอันเนี้ยนบมองว่ามันก็คุ้มเหมือนกัน ค่าส่งนะคะ ส่งสองตัวตัวละสองร้อยหกสิบบาทเหมือนกัน อันเนี้ยร้านโซสวีทนบได้มาทั้งหมดสามตัวนะคะ คือน่ารักมาก และนี่ก็คือทั้งหมดที่นบซื้อมานะคะทุกคน อย่างที่นบบอกว่ามันอาจจะไม่ได้ดูเยอะขนาดนั้นนะ ด้วยความที่นบอยากลองซื้อแบบที่นบอยากได้มาจริงๆ แล้วก็อยากรู้ว่าตอนนี้เขาขายกันเป็นยังไง รวมถึงนบอยากพาทุกคนไปช้อปปิ้งด้วยกันว่าตลาดประตูน้ำช่วงเวลากลางวันเนี่ยเขาขายอะไรกันบ้างนะคะ แต่ถ้าใครเนี่ยมีที่ช้อปปิ้งที่แบบถูกกว่านี้ หรืออยากให้นบพาไปช้อปปิ้งที่ไหนก็คอมเมนต์ข้างล่างไว้ได้เลยนะคะ นบจะไปตำแล้วก็พาทุกคนไปช้อปปิ้งกับนบกัน ซึ่งรอบเนี้ยที่นบไปประตูน้ำเอาจริงๆก็คืออิ่มเอมหัวใจประมาณนึง เพราะแบบเออก็ได้เสื้อผ้ามาที่แบบได้ใส่จริงอะนะคะทุกคน สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้นบด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย